าระสำคัญเรื่องเกี่ยวกับการจัดทำงบการเงิน หรือมาตรฐานการบัญชีแบบใหม่ ซึ่งในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีมานี้ สภาวิชาชีพบัญชีได้เตรียมนำมาตรฐานบัญชีฉบับใหม่มาบังคับใช้ค่ะ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อการจัดทำงบการเงินของบริษัทจดทะเบียนโดยตรง ตัวมาตรฐานวิชาชีพการบัญชีในรูปแบบใหม่นี้จะส่งผลอย่างไรบ้างนะคะในแง่ของการปรับตัวของผู้ประกอบการเอง เดี๋ยวจะพามาฟังรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะจากผู้เชี่ยวชาญสายงานตรวจสอบบัญชีของ PricewaterhouseCoopers ประเทศไทย ติดตามเพิ่มเติมพร้อมกันผ่านช่วง Business Report ค่ะ
ทาง Money Channel คงมุ่งเน้นถึงมาตรฐานบัญชีโดยเฉพาะกับบริษัทมหาชนเป็นอันดับแรกก่อนนะครับ ประเด็นแรกก็คือว่าในส่วนของมาตรฐานเรื่องที่เห็นได้ชัดเลยที่จะมีผลบังคับใช้ปีหน้าเลยนะครับ โดยเฉพาะในบริษัทที่เป็น listed entity นะครับที่จะต้องทำงบการเงินรวม ในอดีตเราจะ present งบการเงินรวมและจะมีงบเดี่ยวด้วย นั้นบัญชีเงินลงทุนในบริษัทย่อยในงบเดี่ยวเนี่ยวิธีการบัญชีปัจจุบันระบุไว้ว่าบริษัทจะต้องบันทึกด้วยวิธีราคาทุนเท่านั้น เริ่มตั้งแต่ปี หกสิบ นะครับ ปีหน้าเป็นต้นไปหนึ่งมกราเนี่ยเราเพิ่มทางเลือกในทางบัญชีนะครับว่างบเดี่ยวในงบการเงินรวมเนี่ยกิจการที่เป็น listed entity เนี่ยสามารถเลือกว่าจะบันทึกด้วยวิธีราคาทุนเหมือนเดิม หรือเลือกบันทึกด้วยวิธีส่วนได้เสียหรือ equity method ก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่าถ้าเลือกวิธี equity method เมื่อไหร่เนี่ยการปรับงบการเงินต้องปรับย้อนหลังไปยังปี ห้าเก้า ซึ่งเป็นงบการเงินเปรียบเทียบด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดสำหรับ listed entity นะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นเป็นพิเศษก็คือมันจะมีมาตรฐานสำคัญนะครับ ซึ่งเป็น Talk of the Town ที่เราคุยกันนะครับ ก็คือ ที เอฟ อาร์ เอส สิบห้า และ ที เอฟ อาร์ เอส สิบหก นะครับ ที เอฟ อาร์ เอส สิบห้า เนี่ยก็คือบัญชีที่เราเรียกว่ารายได้จากสัญญากับลูกค้านะครับ รายได้จากสัญญาจากลูกค้า ที เอฟ อาร์ เอส สิบห้า เนี่ยถือว่าเป็นการวางหลักการใหม่สำหรับการรับรู้รายได้เลยนะซึ่งตัวนี้เมื่อออกมาแล้วจะไปล้มล้างมาตรฐานบัญชีเดิมทั้งหมดที่เกี่ยวกับการรับรู้รายได้ เป็นการวางหลักเกณฑ์กติกาใหม่นะครับ ทาง PwC เราเรียกว่ามันเป็น new model และ new mindset ของการรับรู้รายได้นะครับ หลักเกณฑ์แนวปฏิบัติมันมีค่อนข้างมาก ผมคงขออนุญาตไม่ลงในรายละเอียดนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะเน้นก็คือในเรื่อง ที เอฟ อาร์ เอส สิบห้า เนี่ยจะมีผลบังคับใช้ในประเทศไทยเราคาดว่าคือคือปี สองห้าหกสอง แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่อยากจะเน้นในปีนี้ก่อนก็คือว่าก่อนที่จะเริ่ม implement เนี่ยเรามีการพูดคุยในต่างประเทศว่ากิจการที่เป็น listed จะต้องมีการเตรียมตัวในการจัดเก็บข้อมูลค่อนข้างมากนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือ ที เอฟ อาร์ เอส สิบหก ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าสัญญาเช่าฉบับใหม่ แต่เดิมเนี่ยเรามี ไอ เอ เอส สิบเจ็ด ซึ่งเป็นมาตรฐานสัญญาเช่าเดิมนะครับ ของใหม่ถูกปรับปรุงเราเรียกว่า ที เอฟ อาร์ เอส สิบหก นะครับ สาระสำคัญผมอยากจะให้มองเป็น สอง ประเด็นนะครับ ประเด็นในฝั่งของผู้ให้เช่ากับฝั่งผู้เช่านะครับ ฝั่งผู้ให้เช่าก่อน ผมอยากสรุปง่ายๆ ก็คือฝั่งผู้ให้เช่าเนี่ยวิธีการบันทึกบัญชีและการเปิดเผย ไม่ว่าจะเป็นสัญญาเช่าดำเนินการที่เราเรียกว่า operating lease หรือเป็นสัญญาเช่าทางการเงินที่เราเรียกว่า financial lease เนี่ยวิธีการบัญชีและการเปิดเผยเหมือนเดิมนะครับไม่มีความแตกต่าง นะครับในส่วนฝั่งผู้เช่านะครับที่จะมีผลกระทบ ผมขออนุญาตแบ่งเป็น สอง กรณีก่อน ในฝั่งผู้เช่าเนี่ยถ้าเป็นสัญญาเช่าทางการเงินนะครับหลักเกณฑ์ปัจจุบันก็บอกว่าเมื่อทำสัญญาเช่าทางการเงินฝั่งผู้เช่าเนี่ยให้ผู้เช่าเนี่ยบันทึกทรัพย์สินที่เช่าเป็นสินทรัพย์ถาวรหรือเป็น fixed asset นะครับแล้วก็บันทึกหนี้สินด้วยก็คือหนี้สินก็คือบันทึกหนี้สินตามงวดที่จะต้องจ่ายจ่ายค่าค่าเช่านะครับและส่วนที่เป็นสินทรัพย์เนี่ยก็จะต้องตัดค่าเสื่อมราคาตามอายุการใช้งานของทรัพย์สิน ผมอยากจะเรียนว่าในส่วนนี้วิธีการบัญชีหลักเกณฑ์หรือ principle เหมือนเดิมทุกประการยกเว้นชื่อเรียก จาก asset ที่เราเคยบันทึกเป็นสินทรัพย์ถาวรเราเปลี่ยนชื่อเรียกมันเป็นว่าสิทธิในการใช้สินทรัพย์ สิทธิในการใช้สินทรัพย์หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า right of use asset แทนนะครับแล้วก็ในการจัดประเภทก็จะมีผลกระทบ เพราะแต่เดิมเนี่ยเราบันทึกเป็นเป็นสินทรัพย์ถาวรใช่ไหมครับนั้นก็รวมอยู่ในส่วนของ property plant equipment ของกิจการพอเปลี่ยนเป็นสิทธิ์เมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยการ classification ก็อาจจะต้อง present แยกออกมาจากกลุ่มสินทรัพย์ถาวร หรืออาจจะรวมกันได้แต่ต้องเปลี่ยนชื่อเรียกเป็นสิทธิในการใช้ทรัพย์สิน ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเพียงแค่เปลี่ยนชื่อเรียก ส่วนที่กระทบค่อนข้างมาก และค่อนข้างมี impact ต่อ valuation ของงบการเงินทั่วโลกอย่างมีสาระสำคัญนะครับ ก็คือสัญญาเช่าดำเนินการก็หรือเราเรียกว่า operating lease โดยเฉพาะฝั่งผู้เช่านะฝั่งผู้เช่า operating lease นะครับซึ่งแต่เดิมนะครับทุกวันเนี่ยเราไม่ต้องบันทึกอะไรเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีบิลค่าเช่ามาเราก็จะบันทึกมันเป็นค่าใช้จ่าย ใน balance sheet จะไม่ต้องบันทึกทรัพย์สินและหนี้สินเกี่ยวกับสัญญาเช่าดำเนินการเลยนะครับเช่าเท่าไหร่เช่นเราเช่าตึก ถึงเวลาครบเดือนเขามาวางบิลเราก็จ่ายค่าเช่าไป บันทึกเป็น expense asset liability ไม่ต้อง ของใหม่เขาบอกตาม ที เอฟ อาร์ เอส สิบหก ก็คือ กิจการจะต้องบันทึกสัญญาเช่าดำเนินการ โดยใช้วิธีการบัญชีแบบเดียวกับสัญญาเช่าทางการเงิน คือต้องบันทึกมันเป็นทั้ง asset และ liability ครับ ส่วนกิจการทั่วไปกระทบครับ ผมเชื่อว่า listed โดยทั่วไป ส่วนใหญ่ที่ดำเนินการอยู่ในในเขตเมืองชั้นในเนี่ยเราก็จะเช่าตึก สัญญาเช่าส่วนใหญ่ก็คือจะต่อทุก สาม ปี ซึ่งแต่เดิมเราก็จ่ายค่าเช่าเป็น expense ในค่าใช้จ่ายในงบการเงิน ของใหม่ก็คือเราจะต้องถูกบันทึกขึ้นมาเป็นทรัพย์สินและหนี้สินในงบการเงินนะครับ ซึ่งตรงนี้กระทบอะไรบ้างครับ สิ่งหนึ่งต้องระวังนะครับ มันจะทำให้มูลค่าของสินทรัพย์และหนี้สินในงบการเงินมันเพิ่มสูงขึ้น มันกระทบต่อ ratio หรืออัตราส่วนทางการเงิน มันกระทบต่อ debt covenant ที่เราทำสัญญากับสถาบันการเงินว่าจะต้องคงอัตราส่วนเท่าไหร่ เพื่อไม่ผิดเงื่อนไขในสัญญาเงินกู้ และมันก็กระทบกับการวิเคราะห์งบกระแสเงินสดด้วย ซึ่งมี Impact ค่อนข้างมาก ผมอยากจะเรียนว่าในเรื่องนี้ในสัญญาเช่านี้ที่มีการบันทึกเป็น asset และ liability ในส่วนของสัญญาเช่าดำเนินการฝั่งผู้เช่าเนี่ยในสหรัฐอเมริกามีการทำประมาณการเขาเชื่อว่าผลกระทบเนี่ยจะทำให้ asset นะครับและก็ liability ของบริษัทมหาชนทั่วโลกเนี่ยอาจจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นประมาณ สาม ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับค่อนข้างเป็น impact ที่ค่อนข้างมหาศาล